สดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะวันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ บทที่หนึ่งนะคะจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนนะคะจากชั่วโมงที่ผ่านๆมานะคะเราก็ได้เรียนจำนวนนับ ที่มีค่าประมาณจำนวนเต็มสิบค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยค่าประมาณจำนวนเต็มพัน ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นไปแล้วนะคะนักเรียนคงเก่งแล้วแล้วก็เข้าใจกันบ้างแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนกัน ในเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มแสนกันนะคะ มันก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะกับค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ เต็มร้อยเต็มพันเต็มแสนเต็มหมื่นนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ ในการหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะ เราก็จะนับเพิ่มทีละหนึ่งแสนนะคะได้แก่หนึ่งแสน สองแสน สามแสน สี่แสนก็นับไปเรื่อยๆนะคะจนถึงสิบแสน สิบแสนหรือว่าหนึ่งล้านนะคะสิบเอ็ดแสนหรือว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสน สิบสองแสนหรือว่าหนึ่งล้านสองแสนนั่นเองนะคะซึ่งจำนวนเหล่านี้เรียกว่าจำนวนเต็มแสนนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันนะคะ
นี่คือกลุ่มของม้าน้ำ ม้าน้ำกลุ่มนี้มีทั้งหมด ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน ตัว ถ้าพี่ต้องการประมาณจำนวนของม้าน้ำกลุ่มนี้จะมีวิธีการอย่างไรนะ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนกันก่อนนะครับ การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสน สามารถหาได้โดยสังเกตดูว่าจำนวนนั้นมีค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนใดมากกว่า ค่าประมาณคือจำนวนเต็มแสนนั้น เช่น สองแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง สองแสน ถึง สามแสน แต่ สองแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย อยู่ใกล้ สองแสน มากกว่า สามแสน ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนของ สองแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย คือ สองแสน แต่ถ้าหากจำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็มแสนสองจำนวน ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนคือ จำนวนเต็มแสนที่มากกว่า เช่น หกแสนห้าหมื่น เป็นจำนวนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง หกแสน ถึง เจ็ดแสน ดังนั้น ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนของ หกแสนห้าหมื่น คือ เจ็ดแสน เมื่อเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่าค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนของกลุ่มม้าน้ำ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน ตัว คือ ห้าแสน เพราะ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน ตัว เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง ห้าแสน กับ หกแสน แต่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน อยู่ใกล้ ห้าแสน มากกว่า
เดี๋ยวเรามาดูนะคะจากคลิปวิดีโอนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปนักเรียนคงพอเข้าใจกันบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะของจำนวน สองแสนสี่หมื่น นะคะก็ครูก็จะมีเส้นจำนวนให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนแทนเส้นจำนวนได้แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องพิจารณาว่าจำนวนนั้นน่ะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มแสนสองจำนวนใดก็คืออยู่ระหว่างอะไรคะสองแสนกับสามแสนนะคะ จากนั้น เราก็พิจารณาจำนวนนั้นมีค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนใดมากกว่าค่าประมาณนั้นก็จะเท่ากับ จำนวนเต็มแสนนั้นให้พิจารณาเลขโดดในหลักหมื่น นักเรียนก็ดูว่าจำนวน สองแสนสี่หมื่น เนี้ยอยู่ใกล้ จำนวนใดนะคะระหว่าง สองแสน กับ สามแสน นะคะ นักเรียนเห็นไหมอยู่ใกล้จำนวนใดคะ อยู่ใกล้ สองแสน นะคะ หรือไม่นักเรียนก็ ดูในหลักหมื่นนะคะถ้าเราจะหาจำค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะเราก็มาดูในหลักหมื่นถ้าหลักหมื่นเป็นเลขศูนย์ถึงสี่นะคะค่าจำนวนก็จะน้อยที่สุดก็คือน้อยที่สุดระหว่าง สองแสน กับ สามแสน นี่คือคือเลขอะไรคะ ก็คือ สองแสน นะคะถ้า ถ้าเลขโดดในหลักหมื่นเป็นเลขห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะค่าประมาณก็จะมากที่สุดมากที่สุดก็คือ สามแสน ฉะนั้น ค่าประมาณเต็มแสนของ สองแสนสี่หมื่น ก็คือ สองแสน นั่นเองนะคะคือคำตอบ อ่าเดี๋ยวมาดู อีกนะคะ อ่าการหาค่าประมาณเต็มแสนของ หกแสนห้าหมื่น นะคะ อ่าครูก็มีเส้นจำนวนให้แบบนี้นะคะแล้วก็เขียนแทนเส้นจำนวนได้แบบนี้นะคะ อ่าในกรณีที่ จำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็มแสนสองจำนวน ค่าประมาณใกล้เคียงเต็มแสนก็จะเท่ากับ จำนวนเต็มแสนที่มากกว่านะคะก็คือ หกแสนห้าหมื่นนี่อยู่ อยู่กึ่งกลางระหว่างหกแสนกับเจ็ดแสนจำนวนที่มากกว่านะคะก็คือเจ็ดแสนนะคะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของหก หกแสนห้าหมื่นนี้ก็คือเลขจำนวนอะไรคะ ก็คือเจ็ดแสนนั่นเองนะคะ อ่านักเรียนคงพอเข้าใจนะคะเดี๋ยวครูให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามนะคะ ห้าข้อนะคะทำลงในสมุดนักเรียนนะคะสมุดคณิตศาสตร์นะคะ ห้าข้อนี้นะคะนักเรียนก็ ตั้งใจทำด้วยนะคะ เขียนลายมือให้สวยๆด้วยนะคะ เพื่อที่ ครูจะได้ตรวจง่ายด้วยนะคะ แล้วก็นักเรียนจะได้ฝึกลายมือไปด้วยนะคะ ในชั่วโมงนี้ครูก็มีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ